สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ และก็สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนนะคะ เดี๋ยวคุณครูนะคะ จะพาเด็กๆร้องเพลงนะคะ แล้วก็เต้นประกอบเพลงไปด้วยนะคะ พร้อมหรือยังเอ่ยไปเริ่มกันเลยค่ะ โผล่มาจากท้องฟ้า เข้ามาในยามเช้า ส่องแสงให้เราอบอุ่นสบาย จบไปแล้วนะคะ เด็กๆร้องได้ไหมคะ ก่อนที่เราจะไปพบกันนะคะก่อนอื่นนะคะ เด็กๆนะคะ เดี๋ยวเรามารู้จักกันก่อนนะคะ ปีการศึกษา 2564 นี้นะคะ เด็กๆจะได้พบกับคุณครูพินนะคะ แล้วก็เด็กๆก็จะได้เลื่อนชั้นเป็นพี่ K2 นะคะ หรือพี่อนุบาล 2 นั่นเองนะคะ ซึ่งห้องนี้จะชื่อว่าห้อง K2/1 นะคะ โดยนะคะ คุณครูพินนะคะ หรือนางสาวพิณรัตน์ คำโยธานะคะ เป็นคุณครูไทยประจำชั้นในห้องนี้นะคะ ปีการศึกษา 64 นี้ในวันที่ 1 มิถุนายนนี้เราจะได้เจอกันแล้วนะคะ เด็กๆตื่นเต้นเหมือนครูพินหรือเปล่าคะ ครูพินตื่นเต้นมากเลยนะคะ ปีนี้จะได้ดูแลเด็กๆนะคะ แล้วก็ขอฝากถึงผู้ปกครองนะคะ ขอให้ผู้ปกครองนะคะ เชื่อมั่นในตัวคุณครูนะคะ คุณครูจะดูแลและก็อบรมสั่งสอนน้องให้ดีที่สุดเลยนะคะ ในวันนี้นะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ ซึ่งบทเรียนวันนี้นะคะ ครูพินจะ สอนในรูปแบบเป็นการทบทวนนะคะ เนื้อหาตั้งแต่ระดับ K1 นะคะ เป็นหน่วยเสริมประสบการณ์นะคะ แล้วก็ เป็นการเตรียมความพร้อมนะคะ ขึ้นระดับชั้น K2 นั่นเองนะคะ หน่วยนี้นะคะ หน่วยที่1นะคะ มีชื่อว่าหน่วยนี่คือตัวฉันนะคะ นี่คือตัวฉัน ก็คือก่อนที่เด็กๆจะเรียนรู้นะคะ รู้จักสิ่งต่างๆรอบตัวนะคะ เด็กๆต้องรู้จักตัวของเราเองก่อนนะคะ รู้จักตัวของเรารูปร่างหน้าตาชื่อนะคะ วันนี้เดี๋ยวให้เด็กๆมาทาย นี่คือภาพอะไร ภาพต่อไปที่ครูพินจะขึ้นนะคะ ให้เด็กๆดูนะคะ ภาพอะไรนะ คลิก ว้าว เป็นภาพใครนะคะ เป็นภาพอะไรคะ ไหนตอบดังๆสิคะ ถูกต้องมากค่ะ คือภาพเด็กผู้หญิงนั่นเองนะคะ ไหนใครเป็นเด็กผู้หญิงยกมือ ใครเป็นเด็กผู้หญิงยกมือ ใครยกมือ ต่อไปค่ะ ต่อไป ต่อไป ภาพนี้ค่ะ ภาพอะไรคะ ภาพอะไรคะ ตอบดังๆค่ะ ภาพเด็กผู้ชายนะคะไหนใครเป็นน้องผู้ชายเด็กผู้ชายยกมือสิลูกไหนยกมือค่ะยกมือสูงๆเลยใครเป็นผู้ชายค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะรู้ไหมลูกว่า ให้เด็กๆลองสังเกตสิคะเด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงนะคะมีความแตกต่างระหว่างรูปร่างลักษณะอย่างไรคะแตกต่างกันยังไงคะไหนที่เห็นได้ชัดเจนเลยไหนดูภาพสองภาพนี้นะคะผู้หญิงผู้ชายเปรียบเทียบกันสิคะแตกต่างกันยังไงคะเห็นได้ชัดเจนเลยอะไรนะเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย โอ้ผมเห็นไหมคะน้องผู้หญิงจะมีผมอะไรคะผมยาวนั่นเองนะคะแล้วน้องผู้ชายล่ะลูกน้องผู้ชายเป็นยังไงคะมีผมสั้นนะคะอันนี้คือเห็นได้ชัดเจนเลยนะคะและเวลาพูดล่ะคะเวลาคำทักทายสวัสดีเนี่ยต้องพูดยังไงคะน้องผู้หญิงต้องพูดว่าอะไรนะ พูดสิคะผู้หญิงไหนใครเป็นผู้หญิงลองพูดสิคะทักทายว่ายังไงนะ ต้องพูดว่าสวัสดีค่ะนะคะเมื่อเจอกับผู้ใหญ่เจอคุณครูนะคะเจอเพื่อนทักทายกันต้องพูดคำว่าสวัสดีค่ะมีหางเสียงคำว่าค่ะนะคะนี่คือผู้หญิงนะคะแล้วน้องผู้ชายล่ะคะตอบได้ไหมลูกน้องผู้ชายต้องทักทายว่ายังไงครับไหนไหนครูพินพูดไปแล้วต้องทักทายว่ายังไงคะ สวัสดีครับนั่นเองลูกเก่งมากๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นการเรียนรู้รู้จักตัวเรานะคะการเปรียบเทียบนะคะระหว่างผู้หญิงผู้ชายแตกต่างกันยังไงนะคะเด็กๆรู้แล้วไหมคะว่าเด็กๆเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะมีใครสับสนไหมเนี่ยไม่มีนะคะ ผู้หญิงผมยาวผู้ชายผมสั้นนะคะ ต่อไปค่ะนอกจากนี้นะคะการรู้จักตัวของเราเองเนี่ย เราต้องรู้จักน้ำหนักส่วนสูงของเราด้วยนะคะน้ำหนักส่วนสูงของเด็กๆเนี่ย เด็กๆรู้ไหมลูกมันอาจจะยากนิดนึงเนาะ ในบทเรียนนี้อาจจะให้ผู้ปกครองช่วยชี้แนะน้องนะคะหรือว่า อธิบายให้น้องเพิ่มเติมในจากบทเรียนที่ครูพินสอนไปด้วยนะคะเดี๋ยวครูพินจะให้เห็นชัดๆเลยนะลูกนะ น้ำหนักส่วนสูงหรือว่าน้ำหนักของเราเนี่ยนะคะส่วนสูงของเราเกิดจากการเจริญเติบโตของเราในแต่ละวัยนะลูกก็คือเมื่อเราโตขึ้นตั้งแต่เนอร์เซอรี่ K1 K2 เด็กๆจะมีความสูงนะคะจะสูงขึ้นนะลูกนะดังภาพนี้นะคะนี่เด็กผู้ชายเห็นไหมคะตอนน้องผู้ชายตัวเล็กๆใช่ไหมคะเด็กๆก็จะตัวเท่านี้พออายุเพิ่มขึ้นมาอีกเด็กๆก็จะสูงขึ้นนะคะแล้วก็มีน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นด้วยนะคะตามความสูงนะคะ พอโตมาอีกนิดนึงเห็นไหมคะก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะจนโตเป็นหนุ่มเลยนะลูกนะนี่คือแบบเราก็จะมีการเจริญเติบโตนะคะโดยแบบเราจะมีความสูงเพิ่มขึ้นแล้วก็น้ำหนักเพิ่มขึ้นนั่นเองนะลูกนะต่อไปค่ะมาดูลูกมาดูน้องผู้หญิงค่ะนี่น้องผู้หญิงตอนเล็กๆตัวเล็กนิดเดียวใช่ไหมคะพอโตขึ้นมาอีกนิดนึงสูงขึ้นแล้วก็มีน้ำหนักเพิ่มขึ้นนะคะ พอโตขึ้นมาอีกว้าวสูงขึ้นนะลูกนะ โตขึ้นมาอีกโอ้ยโตเป็นสาวแล้วนะคะก็จะมีนะคะส่วนสูงแล้วก็น้ำหนักเพิ่มขึ้นตามอายุนะคะเห็นไหมคะตอนนี้เด็กๆอยู่ K2 พอเด็กๆอยู่ K3 พี่ป.1 นะคะ พี่ป.2 เด็กๆก็จะสูงขึ้นแล้วก็มีน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นด้วยนะคะ การที่เด็กๆอยากตัวสูงแล้วก็มีร่างกายที่แข็งแรงนะคะ เด็กๆต้องดื่มนมนะคะ บ่อยๆ ดื่มนมเยอะๆ และก็ที่สำคัญอย่าลืมนะคะ ทานผักผลไม้หรืออาหารที่มีประโยชน์เท่านั้นนะคะ เด็กๆถึงจะมีร่างกายสุขภาพแข็งแรงนะคะ อย่าลืมนะคะ ต่อไปนะคะ คุณครูพินนะคะ จะพาเด็กๆนะคะ มารู้จักชื่อนะคะ ทุกคนทุกคนหรือว่าเด็กๆทุกคนจะมีชื่อเป็นของตัวเองใช่ไหมคะ เหมือนคุณครูพินก็มีชื่อว่าคุณครูพินใช่ไหมคะวันนี้เราจะมารู้จักชื่อเล่นชื่อจริงของเพื่อนนะคะ แล้วก็กิจกรรมนี้ก็จะให้เด็กๆได้ฝึกกล้าแสดงออกนะคะ จะให้เด็กๆนะคะ แนะนำตัวเองแล้วก็ฝึกเขียนชื่อตัวเองนะลูกนะ ตั้งแต่ผู้หญิงนะคะ น้องผู้หญิงก็จะได้บอกชื่อของตัวเองนะคะ แล้วก็น้องผู้ชายนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะ ชื่อเล่นนี้คือยังไงคะ คืออะไร แล้วก็ชื่อจริงคืออะไรคะ ชื่อเล่นก็คือเป็นชื่อเรียกใช้แทนนะคะ เวลาเราเรียกกันนะคะ แต่ถ้า ชื่อจริงสมมุติว่าครูพินนะคะ ชื่อนางสาวพิณรัตน์ คำโยธานี่คือชื่อจริงนะคะ เวลาเราจะใช้ เวลาเรา ลงทะเบียนเรียนใช่ไหมคะ เราก็จะใช้ชื่อจริงนะคะ ชื่อเล่นก็จะเป็นใช้เป็นชื่อเรียกกันนะคะ แทนตัวเรานั่นเองนะคะ นะคะ ก่อนที่เราจะมาเรียนในรู้ในกิจกรรมนี้ครูพินก็จะให้เด็กๆนะคะมานะคะ จะให้เด็กๆนะคะมารู้จักกันก่อนนะคะ โดยนะคะ เด็กๆดูนะคะ นี่กิจกรรมที่1นะคะ จะให้เด็กๆนะคะ ทำใบงานค่ะ เด็กๆเห็นใบงานที่วันนี้คุณพ่อคุณแม่มารับให้เห็นไหมคะ จะมีใบงานที่1นะคะ ใบงานที่1ให้เด็กๆนะคะ ระบายสีนะคะ เพศของตัวเอง สมมติว่าเด็กๆเป็นผู้หญิงก็ระบายผู้หญิงนะลูกนะ คนที่เป็นผู้ชายก็ระบายผู้ชายนะคะ แล้วก็ให้เขียนชื่อตัวเอง คนไหนเขียนชื่อได้แล้ว เขียนชื่อลงไปนะคะ ตัวสวยๆตรงนี้เลยนะคะ เขียนชื่อเล่นนะคะ ส่วนด้านบนนะคะ เป็นชื่อจริงนะคะ คนไหนเขียนได้เขียนเลยลูก คนไหนเขียนไม่ได้ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยได้นะคะ เราค่อยๆเรียนรู้กันไปนะคะ พอเสร็จกิจกรรมนี้นะคะ จะมาเข้าสู่กิจกรรมที่2ค่ะ กิจกรรมนี้จะเป็นกิจกรรมที่เด็กๆจะได้รู้จักชื่อของเพื่อนนะคะ แล้วก็ฝึก การกล้าแสดงออกนะคะ ก็คือจะให้เด็กๆแนะนำตัวรายบุคคลนั่นเองนะคะ โดยนะคะให้เด็กๆนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยได้นะคะ ถ่ายคลิปวิดีโอการแนะนำตัวเองนะคะเด็กๆชื่อนะคะ ชื่ออะไรนะคะ ชื่อเล่นชื่อจริง ชื่ออะไรนะคะ รวมถึงอายุนะคะ ให้บอกอายุด้วยนะคะ แล้วก็น้ำหนักส่วนสูงนะคะ แล้วก็เพิ่มเติมขึ้นมานะคะ เด็กๆอยู่ชั้นอะไร คุณครูประจำชั้นชื่อครูอะไรนะคะ สามารถพูดเสริมได้นะคะ หรือพูดแสดงความรู้สึกอื่นๆได้นะคะ ให้เด็กๆนะคะทำเป็นคลิปวิดีโอนะคะ แล้วก็ส่งมาที่กลุ่มไลน์ของเรานี้นะคะ เพื่อให้เพื่อนๆนะคะ แล้วก็คุณครูนะคะ ได้รู้จักชื่อของเด็กๆนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ ง่ายนิดเดียวเลยนะคะสำหรับกิจกรรมนี้นะคะ ฝากให้เด็กๆด้วยนะคะ อย่าลืมทำการบ้านส่งคุณครูพิณนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ คุณครูพิณก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ พบกันในกิจกรรมหน้านะคะ ในวันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ